อันนี้ของตำรวจ
ไหนเห็นเหรอ นั่งฝั่งนี้นั่งฝั่งนี้ ได้ครับได้ อุ๊ยฉันนี่ไม่ได้ อุ๊ย เดินตามไปเลย ว้าวน้ำสวยมาก ดูดิน้ำใสมากเลยเธอเพื่อนๆน้ำใสใส วันนี้เรามาแข่ง เรามาถึงกันแล้ว โอ๊ย เราต้องขึ้น ไป ข้างบน อ้าย ดีนะเอากระเป๋าที่ลากมา ฉันจะลื่นไหมแค่นั้นแหละ
เบอร์อะไร
มากับเพื่อน จ้ะ ทางไหนก็ไม่รู้ สี่เก้าเองเหรอ
แล้วสี่เก้าก็
ยังไง
ลงเชือดแล้ว แล้วลงฆ่าสัตว์น่ะ
สี่เก้าคะแนนแล้ว ให้ฉันกินยังไงอะ ที่สามก็สี่เก้ากันแน่ละ เออ
นี่ค่ะ
ก็ไงไม่ตาม
เอาแล้วกระเป๋ามึงล่ะ
ติดไปกันรถหรือเปล่า
เขาลากไปให้
ฮะเอาไปแล้วเหรอ
วิ่งตามรถหากระเป๋า
ก็อีเจ๊ถามว่ากระเป๋าฉันไปไหน ได้ไหมคุณพี่คุณน้องเดี๋ยวอันนี้เราไปเองก็ได้มะ มาเดี๋ยวเราไปเองก็ได้ไปได้ปะ นี่ที่นี่มี ตู้กดขนมด้วย มันมีน้ำ แล้วก็บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วก็ขนมผักอบกรอบ มีเกมด้วยจ้า เกมหยอดเหรียญ ไฟเตอร์
ข้ามทำไปได้ปะ
ข้ามได้
แม่นอนอยู่
เบาเลยเหรอ กูเห็นที่นี่กูเบาไปเลยอ่ะ ก็ไม่ยอมทำการบ้านมาเขาทำการบ้านมา ได้แต่
นี่
อานาไม่มาข้าวค่ะ
ก็รู้อยู่สไตล์
โต๊ะเครื่องแป้ง โอ้ยนี่ที่อาบน้ำ เช็คฟิตเช็คไหน พี่ลีมานี่หน่อยเร็ว นี่จ้า ชุดแม่ลีนะจ๊ะ ชุดฉันก็คืออย่างนี้เลย อุ๊ย ไปหาปลา เราจะมาลงทะเลกัน เดี๋ยวดูน้องน้องเดี๋ยวดูน้องสาวฉันอีกที นี่สวยมาก ดูพี่น้อง เสร็จยัง ไปเร็ว โหข่าวมาก ข่าวมากแม่ ไปเตรียม
ลงไปทางข้างนี้เหรอ
หนุน ฮะ เรากำลังจะไป
ใช่จ้า
ทานข้าวกัน ที่แคนทีนนะไม่ใช่ห้องอาหารร้านอาหารของที่นี่นะจ๊ะ ฉันจะเดินตกบันไดปะ อ๋อรีสอร์ทนี่ไง เดินเข้าไปเลย ไหว้ค่ะลูก กีตาร์ อ้าวรีบเหรอ แรงมาก มันไม่กินข้าวเหรอ
ชี
เมนูต้องไปดูตรงนู้นป่ะ เดี๋ยวเราดูเมนูกันนะว่ามีอะไร อุ๊ย ฉันนั่งฝั่งนี้ฉันมืดมากเลยอะ กินข้าวกันจ้ะ นี่จ้า กินข้าวกันจ้า อุ๊ย ฉันจะยกจะคว่ำไหม
ตองสั่งพิเศษเหรอ ให้ตองตองสั่งพิเศษ
อืม อุ๊ยไม่ได้เห็นหัวนม ตรงนี้ก็ไม่ต่างค่ะ มีชายหาดสิ ฉันมองไม่เห็นตัวเอง ฝนหยุดปล่อยแล้ว นี่ จะเดินลงไปทางทะเล ว้าย อ๋อ นี่มีเรือ มีเรือคายักด้วยค่ะ มีเรือคายักด้วย ข้างบนเป็นเรือใส ข้างล่างเป็นเรือคายัก อ๋อย นี่ ทะเลมาก ฉันมาถึงทะเลแล้วจบ จบแค่นี้ ว่าฉันมาถึงทะเลแล้ว ไม่มีคอนเทนต์ใดๆ มีแต่ฝนจ้ะ ตรงนี้เป็นน้ำ อุ๊ย มีละขุละเยะละยุด้วย อุ๊ย มีปู อุ้ย มีปูด้วย ไปแล้วมันแอบ โอ้ยปูเต็มเลยเดี๋ยวให้ดู ปูไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้ตัวเบลเลอร์ เดินดูใหม่ โอ้ยเดินตามทะเลใสมาก อันนี้ฝั่ง To the Sea ที่เราอยู่ที่เราพักนะจ๊ะแล้วก็อันนั้นอีกหนึ่งโรงแรม เออ โอ้ยแต่ฟ้าครึ้มอ่ะดูดิ ดูดิ โอ้ย <laughs> ตรงนี้มีหมูด้วย <laughs> เธอมันมีหมู อูดอีทกินอะไรอูดอีท อุ้ยอันนี้ลูกหมูเหรอ อูดอีทเธอกินอะไรจ้าอูดอีท อูดอีทเธอกินอะไรจ้า อุ้ยอันนู้นเต่าเต่าพันปีว้ายตัวใหญ่มาก เธอตัวใหญ่มาก ว้าย มีชิงช้า เธอนางออกมาจากกรง ฉันต้องหนีให้ทันนะถ้านางวิ่งมา อีดอก
ครับเบิ้ลเลย
ถ้าว่าอะไรนะ ถ้าเขาเอาให้เท่าไหร่นะ
ให้สองพัน
ถ้าเอาเขาอะ
สองหมื่น ทำไมล่ะ
เลิศอะ เดินไปถ่ายตรงนู้น
แม่จะมาช่วยฉันดึงขึ้นพี่แพท
มาตรงนี้ดิ
แม่แม่ต้องดึงมือฉันขึ้นหน่อยจะเดินขึ้นช้า
จะเดินขึ้นช้าๆอีกเหรอ เดินมาตรงนี้ตรงนี้เป็นหินขั้นบันได เร็ว
แม่ว้าย เล็บขูดว้ายโอ้โหมีปูเต็มเลยอีดอก
กระเป๋าแดง
แต่กระเป๋าแดงก็ได้กระเป๋าอีแพทนะกระเป๋าแดงก็ได้ใบใหญ่อ่ะ
กีตาร์มาเร็ว
หุย อีดอกลื่นพี่แพทขึ้นไม่ได้
นั่นก็เหยียบแผ่นใหญ่ก่อนแผ่นดินใหญ่ก่อนตรงนี้ไม่ลื่น
รู้ดีไปอีกดอกคนเหยียบลึก
อ่ะ ขอมือหน่อย อีดอกไม่ใช่คอนเสิร์ตอ่ะมาเร็ว สรุป
เอา
ทำไมไม่เดินเท้าเปล่าอ่ะ
มันแน่นเกินไป
น้องปาล์มเดี๋ยวคืนพี่มาดื่มนะคะ
วายแรงมาก กีตาร์แรงมาก
แม่
ฮะ นี่สะพานค่ะ วายสวยมากเธอ
ฟิว
อะไรกันนะงงมาก
แต่มันก็จะอาร์ตๆเลย
ทานนะเขาบอก
น้องชายเห็นตัวปลาเดี๋ยวเดี๋ยวลงลื่นเวอร์
ถ่ายรูปข้างหลัง
พี่จะเดินช้าๆนะโอม
เออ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 
อ่ะเสร็จแล้วพี่
อ้าว
พี่ฟิวหันมา
แต่มาดูที่เดินเดินสดจะรูปไหม
เออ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 เดี๋ยวอาแม่ลีแม่ลี
พี่จะเดินช้าๆนะ
พี่จะเดินช้าๆนะเอาเดินไปแม่ฝ้ายอุ้ยแม่ฝ้ายชุดนี้แซ่บมาก
วีแม่หีใหญ่มาก
เออเออเออ
ถ่ายถ่ายอีกรอบนึงเดินเข้าหากล้อง
ลื่นสิ
ว่ะ ไปถอดก่อนอันตราย
ไปถอดอันตรายเดี๋ยวไหลลงไปประกันไม่มาจ่ายนะ
ตรงนี้เอง
มาถ่ายรูปให้เร็ว
ฉันก็กลัวลื่นเหมือนกันเนี่ย
ถ่ายรูปคน
อุ๊ย นี่ค่ะตัวแม่ ไหนวางกล้องไว้ตรงนี้ เจ๊ฉันกลัวตกรูอ่ะ เป็นคลิปวิดีโอขยับไปเลย โอ้ยตรงนู้นสวยเนาะเจ๊หรอกฉันพายเรือพาเจ๊ไปสะพานนั้นไหม
โอ้ยเดี๋ยวไม่กลางเลย
ไม่ไกล
แล้วเรืออะไรอ่ะ
เรือสีสีนั่นอะ
เหนื่อย
โอ้ยภูเขาดีเนาะ เจ๊มันไปกลับกันหมดแล้วอะ แล้วมันปล่อยให้เราไว้ตรงนี้มันเอาเรามาไว้ตรงเนี้ยดูดีแล้วมันบอกจะมา <laughs> อีเจ <laughs> พยูนเกยตื้น ที่นี่คือเมืองตรังหรอ
ก็เมื่อกี้มึง กูก็นอนบ้างสิ
ฮะ <laughs>
หนึ่งนะไม่งั้นก็ไม่เข้ากับมึงสิ
เออ
เออโยนไปนู่นเลย
มันทิ้งเรากันหมดเลยถ้าจะมาถ่ายรูปตรงนี้มันเดินไปละ ดูดิ
นี่กีตาร์
ลงน้ำไปแล้วมั้ง
อีสะโพกดิระเบิดอ่ะ
นั่นไงเดินไปตรงนั้นแหละ กลับยัง
ป่ะ ไอ้ตรงนี้มันโบเอาอันนี้อุดไว้
โอ้ยจริงเหรอฉันหรือว่าฉันผอม
คงจะผอม
อีเจ ถ้าให้เขาเปิดหมอลำเขาจะเปิดไหมวะเพลงฝรั่งฉันฟังไม่รู้เรื่อง
แพทหยุดก่อนเขายังไม่ได้ถ่ายตรงประตูเลยให้เขาไปถ่ายตรงประตูก่อน
ก็เดินไปใกล้ถึงประตูได้ไหมล่ะ
อ๋อเหรอ
จะมาแซงอะไรตรงนี้ล่ะเดี๋ยวก็ตกน้ำหินโสโครกตรงเนี้ย
ก็นึกว่าจะให้เขาเดินแบบช้าๆ
เจ๊อีตองอ่ะ
หลับ
เฮ้ยเอาดี
ดี ฮะ ฮะ โอ้น่ารัก น่ารักสุดๆ
ๆมีต้นงิ้วใหญ่อยู่
ต้นนี้คือคนโดนปีนเหรอ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนทันเลยนะเนี่ยเปลี่ยนแป๊บเลยไปถ่ายรูป
พอเข้าสื่อปุ๊บนะเปลี่ยนเป็นคนละคนเลย
อะไร เสร็จโยนออกไปเลย
เอาเสร็จแล้วไอ้คนไปเลย ไม่เข้ามันก็เดินป่าเลย หมายเลขสามค่ะ
หมายเลขสี่ค่ะ
ไฮไฮ
ไฮหมายเลขร้อยแปดสิบห้าค่ะ
อายุเหรอครับ
อุ๊ยโอมแรงมาก
ห้าสี่
อายุเหรอครับร้อยแปดสิบห้า
ปากมันแซ่บไหมล่ะ
ปากมันแซ่บ
ขาวขาว
แล้วอีตองใส่มีต้นหรือไผ่ดอก
แต่รองเท้าพี่พัด
เท้าขาวด้วย
เป็นเป็นไม่เป็นขาวแต่ไม่เป็นไรซักแล้วมันแห้งง่าย เพราะของพี่พัดมันเป็นไอ้นี่ใช่ปะล่ะ
มันเป็นยาง
อีเจ๊อีฟิวเปิดหน้าส่วนผัวอีฟิวปิดหลัง
ผ้าเหลืองเต็มเลย
ไอ้นี่จัดคลิปไม่ได้
เพราะว่าเขา
พระธุดงค์แน่นอน
ดูกับชุดเลย
บวชต้นไม้
อ๋อเออแล้วก็ไม่บอกว่ามีแบบนี้ด้วยกูจะได้เตรียมชุดการทหารมา
จัดคลิปไม่ดูกับชุดเลย
เอาตายแล้วอีสัตว์เป็นตัวส้นตีน
อืม
ขอนทำไปหน่อยสิ
ไม่ถ่ายอ๋อยูทูบเบอร์ท่านหนึ่ง
รถข้างหลังติด อุ๊ยนี่เหรอ
อ๋อนี่ โอ้ยห้าร้อยปี
ว้าว นี่ไงเจพื้นที่กองทัพเรือหลักเขตที่สอง
ระวังนะระวังกับระเบิดนะ
อุ๊ยเดินตามทางนะ
โอ้สมแล้วที่ห้าร้อยปี
โหต้นใหญ่มาก
กว่า
อุ้ยขนลุกอ่ะ ตัวขูดไปแล้วเหมือนอ่ะ ก็ห้าร้อยปีปีป้าบอกว่าไปอยุธยา
ตั้งแต่อาณาจักรอยุธยาไงห้าร้อยปี ก่อนกรุงรัตนโกสินทร์
รัตนโกสินทร์ได้กี่ปีแล้ว
สองร้อยกว่า
สี่ร้อย ก่อนกรุงรัตนโกสินทร์นะตั้งแต่สมัย
ขาด
อะไรขาด
อะไรขาด
เกือบขาด
ไม่ขาด เป็นไรเหรอแม่
ก็ตั้งแต่สมัยอยุธยาเนี่ยเผลอๆอาจจะเป็นอยุธยาตอนต้น
เป็นไรแม่สาวเชอรี่ เชอรี่แอน
สวัสดี อาจจะเป็นยุคอยุธยาตอนต้นหรืออะไรก็ว่าไป
เอาละเอาละ
มันปลิวลงมา
อุ้ย
อยุธยามันก็ต้องตอนปลายสิเพราะ
ไปเหอะ
ตอนปลาย
เพราะรัตนโกสินทร์
ไป
สองเออ
ฟิลไม่ให้อมถ่ายรวมมีท่านมีแม่อยู่ข้างหลัง
ให้อม เคยรู้เรื่องนี่เนาะ
ถ้าเกิดเลือดตรงนี้ให้เป็นลม
ว้าย
จ้า
มุมนี้สวยเดินริมชายหาดถ่ายรูปถ่ายไปก่อน ตรงนั้นมันจะมันจะมีต้นไม้มันจะมีต้นไม้แบบว่าพาดลงมาแล้วเป็นแบบตรงนี้จะไม่สวย
อืม ตรงนี้คือ Secret Resort Secret เกาะกูด นี่ แล้วอยู่แบบ ริมน้ำเวอร์ เงียบสงบตรงนี้เงียบสงบงบที่สุด
ต่อกันมาบ้างไป
พักผ่อน อืม น้ำทะเลใสใสแต่ตรงนู้นมีฝนไม่นิดหน่อยหรอกฝนเยอะอยู่ เลิศ เล่น ดูอะไรไปเรื่อย โอ๊ย เดินไปจ้ะ น้ำตก นี่ทาง ดูทาง โอ๊ย ได้ยินเสียงน้ำตก เสียงต้นไม้ เสียงอะไร ไปเรื่อยๆ นี่ มีป้ายน้ำตก ไปตามป้าย
ไม่เป็นไรกินก๋วยเตี๋ยวก็ได้
โอ้โห วิ เดี๋ยวให้ดู เขาบอกว่าให้เดิน ระวังลื่นนะเจ้าค่ะ โอ้โห คนอย่างเยอะ ไปดูสิ เขาเดินไปทางไหนกันเฮ้ยเดินไปข้างบนนู้น อ๋อน้ำตกสวยอยู่นะ มีมุมตรงนี้ด้วยที่เป็นข้างล่าง ฉันเดินไปดูทางนี้กันสิ นี่ จะลื่นร่วงมาว่ะ ค่อยๆไป โอ้ย โอ้ น้ำเย็นมากเลย
มีไส้กรอกอันเบลอยาวใหญ่
อืม
ไส้กรอกนั้นหนูยาวใหญ่เลย
มาดามหันหน้ามาสิเอ้ยระวังตกคลองอีดอก
เดี๋ยวกวน ยาวใหญ่ด้วย ตัวเล็กไม่ยาวใหญ่
อ่าใช่ครับผม จับล่างหนึ่งแขนแล้วก็จับบนแขน
หนึ่งสองสาม
ไปที่ ต่ำเลย เขย่าใหม่ดิ ไว้ เลิศอ่ะ พี่หรอ น่ารัก